อุปสรรคและปัญหาคือบททดสอบชั้นดีที่จะทำให้จิตใจของเราแข็งแกร่งขึ้นเรื่องราวของหมีสุดน่ารักที่จู่ๆก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งเพราะดันไปแดกแป้งที่มนุษย์ทิ้งลงมาจากเครื่องบินทำให้เจ้าหมีสุดน่ารักกลายเป็นน้องหมีสุดน่ากลัวและไล่ล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิตเพียงเพื่อจะตามล่าหาแป้งและเติมความเต็มความอยากให้กับตัวเองเออแป้งกูอยู่ไหนและเรื่องราวความมึนของหมีคลั่งแป้งจะเป็นจังไดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอหมีคลั่ง
ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดา
คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง เราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่ขบวนการค้าแป้งมันที่ลักลอบขนแป้งมาทางเครื่องบินเพื่อจะเอามาจำหน่ายไปทั่วประเทศแต่มันก็ไม่ได้ลงของเหมือนกับการขนส่งทั่วไปตามปกติเพราะไอ้นี่ก็ตัดสินใจโยนแป้งทั้งหมดลงไปในเขตป่าสงวนแห่งชาติแชททาฮูชีรัฐจอร์เจียประเทศอเมริกาเพื่อจะหลบการตรวจจับของเจ้าหน้าที่และกล่าวว่าจะไปตามหาแป้งมันทีหลังเพราะถ้าพวกมันหาไม่เจอตำรวจก็หาไม่เจอเหมือนกันเออหายช่างมันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีและพอโยนแป้งทั้งหมดแล้วมันก็จะโดดร่มลงมาพร้อมกับแป้งแต่หัวของมันก็ดันมากระแทกกับขอบประตูทำให้มันสลบสลายหงายท้องหงายไส้ร่วงดิ่งลงมาสู่พื้นและได้ไปเกิดใหม่ทันทีอ้าวอะไรของมันวะ เช้าวันต่อมาก็ได้มีผัวเมียคู่หนึ่งเดินเข้ามาเที่ยวในป่าเพื่อจะชมความงดงามของธรรมชาติแต่จู่ๆคนเป็นผัวกระดันส่องกล้องไปเห็นหมีตัวหนึ่งที่กำลังเอาหัวกระแทกไม้และทำท่าทางที่ผิดธรรมชาติแบบสุดๆนั่นก็เพราะว่าเจ้าหมีหน้ามึนตัวนี้ดันแดกแป้งที่แก๊งค้าแป้งโยนลงมาจากเครื่องบินนั่นแหละครับจู่ๆเจ้าหมีสายดีดตัวนี้ก็บุกเข้ามาโจมตีสองผัวเมียดวงซวยที่บังอาจเข้ามาเพ่นพ่านในเขตแดนของมันทำให้คนเป็นเมียโดนเจ้าหมีหน้ามึนจับแดกส่วนผัวที่ไม่สามารถช่วยอะไรได้ก็ต้องหนีแบบตาเหลือกตาปลิ้นเพราะไม่อยากโดนจับแดกเหมือนเมียเดี๋ยวค่อยหาเมียใหม่ ตามมาที่ตำรวจคนนี้ที่มีชื่อว่าลุงบ๊อบที่ตอนนี้กำลังมึนงงกับศพปริศนาที่ลอยลงมาจากฟากฟ้าพร้อมกับแป้งเต็มตัวเออมันมาได้ไงวะแต่งงไปก็เปล่าประโยชน์เพราะตาลุงบ๊อบที่ทำงานมานานหลายสิบปีก็เริ่มจะเบื่อกับการเป็นตำรวจและให้ความสนใจในการเลี้ยงน้องหมาสุดน่ารักมากกว่าตาลุงบ๊อบก็เลยพาน้องหมาเดินทางไปด้วยทุกที่นั่นก็เพื่อให้มันเป็นกำลังใจในการฝืนตัวเองทำงานต่อไปเออสู้เพื่อค่าอาหารหมา ตามมาที่บักซีซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งที่เป็นผู้นำเข้าแป้งมันที่ถูกโยนลงไปในป่าแต่คนที่โยนกระดามาตุยแบบมึนๆมันก็เลยสั่งให้บักเดวิดซึ่งเป็นลูกสมุนเพียงคนเดียวไปตามหาแป้งทั้งหมดกลับคืนมาเพราะถ้าเอากลับมาไม่ได้กูจะโดนลูกค้าหมายหัวเนื่องจากเอาของมาส่งไม่ตามกำหนดและก็ต้องเป็นหนี้หัวโตจากนั้นก็จะไม่มีตังมาจ่ายค่าจ้างให้กับมึงเออรีบไปเอาแป้งกลับมาถ้ามึงไม่อยากทำงานฟรีนั่นแหละครับบักเดวิดก็ต้องไปทำหน้าที่ตามหาแป้งด้วยความจำเป็นแต่มันก็ไม่อยากไปคนเดียวและมาชวนบักเอ็ดดี้ลูกชายของบักซีดไปตามหาแป้งด้วยกันแต่ในช่วงนี้บักเอ็ดดี้กำลังอยู่ในช่วงเศร้าโศกเสียใจเนื่องจากเมียเป็นมะเร็งและเพิ่งจะไปเกิดใหม่ได้ไม่นานแถมบักเอ็ดดี้ก็ไม่ได้ชอบการทำอะไรที่ผิดกฎหมายเหมือนกับป้าป๊าที่เป็นถึงหัวหน้าแก๊งแต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่อยากจะมีปัญหากับพ่อของตัวเองมันก็เลยต้องไปตามหาแป้งแบบไม่ค่อยจะเต็มใจสักเท่าไหร่เออไปก็ไป ในขณะเดียวกันที่แม่สาวคนนี้เธอมีชื่อว่าซารีเธอมีอาชีพเป็นพยาบาลและตอนนี้กำลังต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้เพราะเธอเชื่อว่าตอนนี้ลูกสาวของเธอกับ my friend อีกหนึ่งคนน่าจะเข้าไปในป่าและกำลังหลงป่ากันอยู่เจเจ้าหน้าที่คนนี้ที่รู้แบบนั้นก็รู้สึกเซ็งเป็นอย่างมากเพราะคนเป็นแม่น่าจะมีความรับผิดชอบและดูแลลูกดูแลเต้าได้ดีกว่านี้โดยหารู้ไหมว่าไอเด็กสองคนนี้มันเสพและพากันโดดเรียนเพื่อจะเข้ามาผจญภัยในป่าเพราะเรียนหนังสือมันน่าเบื่อเออออกมาท่องโลกกว้างนั่นแหละครับไอ้สองตัวนี้ที่โคตรจะดื้อกระดามันเจอกับหมีสัปปะดนที่เพิ่งจะแดกคนดวงซวยไปหนึ่งคนเมื่อเช้าทำให้สองตัวนี้ต้องพากันวิ่งหนีแบบตาเหลือกตาปลิ้นทันทีอ้าวจะรีบไปไหนขอเด็กหน่อย ในขณะเดียวกันที่บักเดวิดและบักเอ็ดดี้ที่จะต้องมาตามหาแป้งแต่ก่อนที่จะเข้าไปในป่าบักเดวิดก็ดันปวดเยี่ยวและเข้ามาแวะเยี่ยวในห้องน้ำของกรมอุทยานแต่มันก็ดันมาเจอกับแก๊งวัยรุ่นสามตัวที่ชอบมาแอบดักปล้นนักท่องเที่ยวเนื่องจากมาปล้นแถวนี้ไม่ค่อยจะมีใครจับได้เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นก็วิ่งหนีเข้าป่าทันทีปล้นแบบอินดี้แต่มันก็เหมือนจะมาปล้นผิดตัวเพราะบักเดวิดก็ไม่ได้กระจอกงอกง่อยและกระตืบไอ้สามตัวนี้จนสลบสลายพร้อมกันทั้งสามตัวเออเป็นยังไงละหนึ่งรุมสามบักเอ็ดดี้ที่เข้ามาเห็นก็ต้องตกใจอย่างแรงเพราะไม่คิดว่าการมาเยี่ยวของไอ้เพื่อน love จะทำให้มีคนโดนกระทืบแบบนี้เออใครมันจะไปคิดจากนั้นบักเอ็ดดี้ก็ค้นตัววัยรุ่นพวกนี้จนได้พบกับแป้งหนึ่งก้อนที่พวกมันกำลังตามหาบักเดวิดก็เลยปลุกหัวหน้าแก๊งวัยรุ่นและถามว่าเจอแป้งตรงไหนซึ่งไอ้นี่ที่ชื่อว่าสเตทก็บอกว่ากูเจอแป้งหลายแท่งและซุกซ่อนเอาไว้ที่ศาลากลางป่าเพราะไม่กล้าเอามาทีเดียวหมดและในเมื่อรู้แบบนั้นบักเดวิดก็เลยสั่งให้บักสเตทนำทางไปที่ศาลาเพื่อจะไปเอาแป้งทั้งหมดกลับคืนมา ในขณะเดียวกันที่ไอ้สามตัวนี้ที่ตอนนี้ก็เข้ามาในป่าเพื่อจะตามหาเด็กสองคนที่หายไปแต่ก็เจอจริงๆเพราะจู่ๆบักเฮนรี่เพื่อนของลูกสาวก็ตะโกนมาจากบนต้นไม้เนื่องจากหนีการตามล่าของหมีสายดีที่พยายามจะไล่จับมันเด็กเมื่อกี้ซึ่งบักเฮนรี่ก็พยายามตะโกนบอกกับทุกคนว่ารีบหนีไปจากตรงนี้เพราะบักหมีสายดีมันจะแดกทุกคนที่มันเจอแต่ก็ไม่มีใครเชื่อและคิดว่าไอเด็กคนนี้มันประสาทเด็กนั่นแหละครับด้วยความไม่เชื่อเด็กจู่ๆไอ้นี่ก็โดนหมีลากไปเด็กต่อหน้าต่อตาทุกคนแต่มันก็ยังไม่ตายและพยายามตะเกียกตะกายปีนต้นไม้ขึ้นมาแอบแต่ถึงจะหนีสูงขนาดนี้มันก็ยังไม่รอดเนื่องจากเมื่อกี้มันดันคลานมาโดนกับแป้งที่กระจายอยู่บนพื้นทำให้เนื้อตัวของมันมีแต่แป้งเต็มตัวไปหมดราวกับว่าเป็นคนชุบแป้งแต่ไม่ได้ทอดบักหมีที่ได้กลิ่นก็เลยปีนต้นไม้ตามและลากมันลงมาแดกซะอย่างนั้นเออแซบจริงๆแดกคนชุบแป้งและในระหว่างที่หมีกำลังฟินเจซารีกับบักเฮนรี่ก็พากันวิ่งเข้าไปในป่าส่วนเจเจ้าหน้าที่รีบกลับมาที่ศูนย์เขาได้รับบาดเจ็บจากการโดนกรงเล็บหมีข่วนดากเออข่วนตรงไหนก็ไม่ควรมาข่วนดากกูเฉยและพอเจ๊กลับมาถึงก็มาเจอกับวัยรุ่นสองตัวที่เพิ่งจะฟื้นจากการสลบในห้องน้ำซึ่งเจ๊ที่กำลังเจ็บดากกระดันจำได้ว่าไอ้สองตัวนี้เป็นแก๊งวัยรุ่นที่ชอบมาปล้นนักท่องเที่ยวเธอก็เลยจะจับมันทั้งสองตัวไปส่งให้ตำรวจแต่ก็ยังไม่ทันได้จับจู่ๆบักหมีสายดีดก็ส่งเสียงดังโฮกปิ๊บโฮกปิ๊บอยู่ด้านนอกเจ๊ก็เลยสั่งให้ไอ้นี่ไปเปิดประตูเดี๋ยวกูจะใช้ปืนยิงบักหมีหน้าเมือนเองเออจัดการหมีก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันแต่พอเปิดประตูบักหมีหน้ามึนก็ดันมานั่งและทำเหมือนกับว่ามันไม่มีพิษมีภัยอะไร เออเข้ามาสี่รูปได้จับได้แต่เจ๊ก็ไม่เชื่อและตัดสินใจใช้ปืนยิงหมีที่บังอาจมาข่วนดักเธอเมื่อกี้แต่เจ๊ก็ยิงได้โคตรจะกากเพราะดันยิงมาโดนวัยรุ่นที่เปิดประตูทำให้มันตายห่าเป็นหน้าตาเฉยอ่ะมึงยิงกูไหมเนี่ยนั่นแหละครับจากนั้นเจ้าหมีน้ำเมินเขาเข้ามาขย้ำวัยรุ่นอีกคนส่วนเจ๊ก็ยังรอดและหนีไปแอบได้เหมือนเดิมเออยังไม่ถึงคิวกูและในขณะที่กำลังโดนเด็กลุงบ๊อบก็มาถึงอุทยานและตัดสินใจจะเข้าไปในป่าเนื่องจากเห็นรถของบักเดวิดลูกน้องของบักซีที่ชอบมีประเด็นกับตำรวจมาจอดอยู่ที่นี่เขาก็เลยคิดว่าที่บักเดวิดมาที่ป่าแห่งนี้น่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับการตุยของคนปริศนาที่ลอยลงมาจากฟากฟ้าแน่นอนเออรู้สึกทะเม่งทะเม่ง เวลาต่อมาก็ได้มีหน่วยกู้ภัยมาที่ศูนย์อุทยานเนื่องจากเจ๊ที่โดนข่วนดากโทรไปแจ้งว่าต้องการรถพยาบาลด่วนเพราะเจ็บดากแต่พอมาถึงไอ้สองตัวนี้ก็มาเห็นซากศพที่โดนเจ๊ยิงผิดแต่ก็ยังไม่ทันได้ตกใจจู่ๆเจ้าหมีสายดีก็โผล่พรวดเข้ามาโจมตีเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่กำลังจะมาเป็นอาหารเพิ่มแต่สามตัวนี้ก็ยังไม่อยากโดนเด็กและกระเสือกกระสนจนพากันขึ้นมาบนรถและพยายามแว้นรถหนีแต่ก็หนีไม่รอดเพราะเจ้าหมีสายดีที่แดกแป้งมาเกินขนาดก็ใช้พลังความดีควบตีหมีมาด้วยความเร็วแสงและกระโดดเข้ามาแดกทุกคนบนรถแบบตายอดตายอยากทันทีรอบนี้เจ๊เจ็บดักก็ไม่รอด ตามมาที่ลุงบ๊อบที่ตอนนี้เดินเข้ามาในป่าแบบมั่วๆซึ่งเขาก็มาเจอกับศาลากลางป่าที่หัวหน้าแก๊งวัยรุ่นกำลังนำทางบักเดวิดและบักเอ็ดดี้มาที่นี่ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าแปลกเพราะลุงบ๊อบมาทีหลังแต่ดันมาถึงตรงนี้ก่อนซะอย่างนั้นสงสัยพวกนั้นมันจะเดินอ้อมมีหนำซ้ำลุงบ๊อบที่มานั่งพักเหนื่อยก็ดันเหลือบไปเห็นถุงแป้งที่หัวหน้าแก๊งวัยรุ่นได้ซุกเอาไว้บนหลังคาลุงบ๊อบก็เลยต้องหาทางปีนขึ้นไปข้างบนเพื่อจะดูว่านั่นมันคือถุงอะไรเออมันต้องใช่ต้องใช่แน่ๆเวลาต่อมาบักสเตก็พายสองตัวนี้มาถึงศาลากลางป่าแต่ก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรจู่ๆลุงบ๊อบก็โผล่มาจากหลังคาและสั่งให้บักเดวิดวางปืนเพราะแป้งทั้งหมดอยู่กับกูหมดแล้วและในระหว่างที่กำลังทะเลาะกันจู่ๆบักหมีจอมดีดเจ้าเก่าเจ้าเดิมก็ทำท่าเดินตรงมาที่นี่เนื่องจากมันได้กลิ่นแป้งและกำลังต้องการแป้งมันอย่างหนักแต่ในขณะที่บักหมีขาดของกำลังดมหาแป้งมันก็ดันหน้ามืดและหมดสติล้มลงมาทับบักเอ็ดดี้ที่นอนทำเนียนนิ่งๆไม่กระดกกระดิกเพื่อไม่ให้หมีมันจับเด็กทำให้บักเอ็ดดี้ตกใจและพยายามร้องขอความช่วยเหลือเพราะตัวหมีมันหนักสุดๆที่ตั้งเยอะตั้งแยะมึงก็ไม่นอนมานอนทับกูเฉยแต่ก็นอนทับได้ไม่นานจู่ๆบักเดวิดก็ดันทำแป้งที่พกมาร่วงทำให้บักหมีหน้ามึนได้กลิ่นและรีบลุกขึ้นมาแดกแป้งแบบตายอดตายอยากทำให้เรามนุษย์พากันงงเพราะตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่
ก็ยังไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
เออใครมันจะไปเคยเห็นและพอแดกเสร็จมันก็เกิดอาการเคลิบเคลิ้มและทำท่าจะเข้ามาสแวกแกกับบักเอ็ดดี้
อ้าว อะไรวะ
และในขณะที่กำลังชุลมุนจู่ๆบักซีป้าป้าของบักเอ็ดดี้ก็โผล่มาและยิงปืนใส่ลุงบ๊อบซะอย่างนั้นแต่ในขณะที่ลุงบ๊อบกำลังจะไปเกิดใหม่เขาก็ได้ใช้ตีนเขี่ยกระเป๋าแป้งลงพื้นให้กับเจ้าหมีสายดีทำให้เจ้าหมีดีอกดีใจและรีบเอาถุงแป้งล็อตใหญ่กลับไปแดกที่รังเออสบายและกูงานนี้ หลายชั่วโมงผ่านไปเจซารีและบักเฮนรี่ก็เดินมาจนเจอกับรังของหมีตามคำแนะนำของพ่อหนุ่มคนนี้ที่เมียโดนหมีแดกในตอนแรกจากนั้นไอ้สองตัวนี้ก็พากันเข้ามาในถ้ำเพื่อจะตามหาน้องดีดี้ลูกสาวของเจซารีแต่มันก็ทำให้สองตัวนี้มาเจอกับลูกหมีสองตัวที่พากันแดกแป้งที่มาม่าหมีสายดีดหิ้วกลับมาแดกที่บ้านเออแม่งโคตรฟินในในระหว่างที่ลูกหมีกำลังฟินจู่ๆน้องดีดี้ก็โผล่มาและบอกว่าเธอโดนหมีไล่ก็เลยหนีมาแอบในถ้ำทั้งที่ถ้ำแห่งนี้มันคือบ้านของหมีจอมดีดที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดแต่ในขณะที่กำลังคุยกันจู่ๆไอ้สามตัวนี้ก็ได้ยินเสียงร้องโฮกปี๊บโฮกปี๊บดังมาจากหน้าถ้ำไอ้สามตัวนี้ก็เลยต้องเดินเข้าไปในถ้ำเพื่อจะหาทางออกทางอื่นแต่ก็เดินเข้ามาได้ไม่นานจู่ๆบักซีดกับพรรคพวกก็โผล่มาแต่ถามหากระเป๋าแป้งที่แม่หมีจอมดีดเอากลับมาแดกซึ่งกระเป๋าแป้งที่บักซีดอยากได้มันก็ห้อยตองแต่งติดอยู่บนกิ่งไม้และในขณะที่ไอ้พวกนี้พยายามจะเอากระเป๋าแป้งลงมาจู่ๆเจ้าหมีจอมดีดก็กระโดดลงมาจากด้านบนเจซากับเด็กๆที่เห็นแบบนั้นก็เลยกระโดดลงน้ำเพื่อจะหนีไปตายเอาดาบหน้าเพราะถ้าคืนยังอยู่ตรงนี้น่าจะโดนหมีจับแดกแน่นอนเออไปดีกว่าบักเดวิดกับบักเอ็ดดี้ที่กลัวเหมือนกันก็กระโดดลงน้ำตามไปด้วยเหลือเพียงแค่บักซีที่ยังยืนหยัดต่อสู้กับเจ้าหมีจอมดีดด้วยปืนเพราะต้องการจะเอาแป้งที่เหลือเพียงน้อยนิดกลับไปส่งให้ลูกค้าตามสั่งเออหมีกูไม่กลัวแต่กลัวลูกค้าไม่ได้แป้งมากกว่าอุดมการณ์แม่งโคตรแน่วแน่และด้วยการยิงใส่เจ้าหมีรัวๆก็ทำให้มันได้รับบาดเจ็บและร่วงลงมานอนแมะอยู่ตรงโขดหินแต่ในขณะที่กำลังหมดแรงจู่ๆก็มีถุงแป้งถุงหนึ่งพุ่งมากระแทกกับหินทำให้แป้งกระจุยกระจายใส่เจ้าหมีเจ้าหมีก็เลยซืดแป้งและกลับมามีเรี่ยวมีแรงเพราะของมันดีเกินไปรู้สึกกระปี้กระเป๋านั่นแหละครับพอเจ้าหมีกลับมาดีก็กระโจนขึ้นมากระทืบบักซีดและก็โดนลูกหมีที่ดีดเหมือนกับแม่หมีเข้ามารุมแดกแบบตายอดตายอยากเพราะกำลังหิวอยู่พอดีเออแม่งโคตรเสียบและพอเรื่องนี้ได้จบลงกลุ่มคนดวงซวยในสภาพที่สะบักสะบอมก็พากันออกมาจากป่าและแยกกันไปใช้ชีวิตในแบบวิถีของตัวเองซึ่งบักเอ็ดดี้ที่เกือบจะได้สเวกเก็กกับหมีและเกือบจะกลายเป็นพระเอกของเรื่องเขาตัดสินใจเอาน้องหมาของลุงบ๊อบมาเลี้ยงเนื่องจากลุงบ๊อบตุยไปแล้วและถึงจะมีข่าวคราวว่ามีคนดวงซวยมากมายโดนหมีสายดีดจับแดกก็ยังมีเหล่าคนมึนผู้ดื้อรั้นพากันเข้ามาเที่ยวในป่าและพบเจอกับหมีสายดีดและเหล่าลูกๆสุดน่ารักที่ไม่ได้น่ารักอย่างที่คิดเนื่องจากหมีพวกนี้มันเคยแดกคนและก็คิดว่าคนหน้าเมินคืออาหารของพวกมันไปซะแล้วเจอคนเมื่อไหร่ก็อิ่มท้องเมื่อนั้นมาให้แดกซะดีๆและเรื่องราวก็จบ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ